ยุติการใช้หลอดกระดาษเสียที
แล้วให้กลับมาใช้หลอดพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยเตียงนอนมี140แข็งแร
สนับสนุนคลิปโดย โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
ง
เขาจะมีที่
ผู้ผลิตสินค้า
ทนทานนอนได้
ด้วยทุกคน
พลาสติกคุณภาพ
นานไม่ปวดเมื่อยโดยโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์
มันทำให้รองมาแบบนี้ปุ๊บหลับได้
ของแท้ต้องโมเดิร์น
ดูสิมันดีมากๆเลยอ่ะทุกๆคนค่ะยังไม่พอตรงนี้เขามียางกันลื่นให้ด้วยนะทุกๆคนนี่แบบนี้เลยค่ะ
ผู้ผลิตสินค้าพลาสติกคุณภาพ
ทรัมป์ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารเลย ระบุว่าหลอดกระดาษมันไม่สามารถใช้งานได้
แล้วมันมีสารเคมีที่เสี่ยงต่อสุขภาพ
และมีต้นทุนในการผลิต
แพงกว่าหลอดพลาสติกค่ะ
และบ่อยครั้ง
คนใช้ต้องใช้หลอดมากกว่า1อัน
นี่หมายถึงมันเปื่อยซะก่อน
ก็เลยต้องใช้อีกอันนึงเนี่ยค่ะ
ทรัมป์นี่บอกว่ายังไง
หลอดกระดาษเนี่ยมักจะมีห่อพลาสติกห่อหุ้มมาด้วย
ซึ่ง
ยิ่งทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่องความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
เพราะฉะนั้นทรัมป์บอกไอ้การไปใช้หลอดกระดาษเป็นเรื่องเหลวไหล
เราจะขอกลับไปใช้หลอดพลาสติกเหมือนเดิม
โดยกำหนดให้
หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลหยุดการซื้อหลอดกระดาษ
และรับรองว่า
จะไม่มีหลอดกระดาษให้ใช้แล้วในอาคารของรัฐบาลอีกต่อไป